ของตัวตัวนี้นะคะ iPhone ห้า Nano SIM ที่ร้านเราขายอยู่นั่นเองนะคะ ว่าเข้าได้หรือเปล่า เข้าได้จริงหรือเปล่า เพราะว่ามีหลายคนเขาถามมาแล้วก็สงสัยอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ดูกันนะคะ ตัวนี้เป็น Nano SIM นะคะ ที่ไปขอแพ็กเกจของ แพ็กเกจ สามจี ของคลื่น สองพันหนึ่ง มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองใส่สล็อตกันดู นี่นะคะ เปิดออกมาก็บูตโลโก้ออกมาเป็นรูป Apple นะคะ ก็เดี๋ยวรอเขาบูตเครื่องแป๊บหนึ่งนะคะ ก็มาดูข้างหลังก็สวยงามนะคะ วาวเหมือนเดิม นี่ นี่มาแล้ว เดี๋ยวรอเขา search หาสัญญาณ แป๊บหนึ่ง นี่ขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นมาแล้ว เป็น อ่า คลื่น ห้าสองศูนย์ศูนย์สาม นี่ก็คือคลื่น สามจี ของคลื่น สองพันหนึ่ง นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เป็น เอ เอส ใช้อยู่นะคะ อ่า ลองเปิดเข้ามา อันนี้ อ่า เราจะลองเปิด สามจี กันดูนะคะ นี่ขึ้นแล้วนะคะ ห้าสองศูนย์ศูนย์สาม นะคะ แล้วก็มีตัว H อยู่ข้างหลังนะคะ ตัว H อยู่เนาะ ซึ่งรหัสนี้นะคะ มันก็จะเป็นรหัสเดียวกับเครื่องศูนย์เลยค่ะ เครื่องศูนย์มันก็จะขึ้นรหัสนี้เหมือนกันนะคะ ลองเข้า Play Store กันดูบ้างนะคะ App Store เนาะ ว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเอาเครื่องจริงมารีวิวหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็ยังดาวน์โหลดจาก อ่า Play Store อยู่ดีนะคะ ใช้ Gmail ลงทะเบียนเนาะ นี่นะคะ ก็ สามารถดาวน์โหลดแอปได้เหมือนกันทั่วไปเหมือนที่เคยรีวิวนะคะ ค่ะ เดี๋ยว ลองออกมาลอง speed test กันบ้างนะคะ เข้ามาเลย ลองดูความเร็วกันบ้างนะคะว่าเน็ต สามจี ขึ้น สองพันหนึ่ง เนี่ย ที่เชียงใหม่ ตอนนี้ความเร็วเท่าไหร่นะคะ นี่มาแล้ว ปึ๊ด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  ตอนนี้รันไปที่สี่เมกกว่าแล้วนะคะ นี่นะคะ อยู่ที่ประมาณสี่เมกกว่านะคะ ก็ถือว่าไวใช้ได้ค่ะ เทียบเทียบกับ เน็ตบ้านอะไรเงี้ยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลอง retest กันดูอีกทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้ retest อีกรอบหนึ่งนะคะ ได้อยู่ที่หกเมกกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นการเข้า สามG ขึ้น สองพันหนึ่ง นะคะ ที่เรา retest เอ่อ ที่เรา test กันตอนนี้อยู่ อ่า วันที่ สิบ เดือนหกนะคะ ปี สองห้าห้าหก นะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ถือว่าเร็วใช้ได้ค่ะ อ่า ตัวนี้ หก เมกนะคะ ก็พอๆกับเน็ตบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ